มาทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือผมอยู่กับเนี่ยเราบอกชื่อว่า ก็คือเป็น obby แหละ เออ เป็น obby ก็คือภายนอกเนี่ยไม่มีอะไรใช่ไหม พอไปเรื่อยๆอะเนี่ย พอจาก พอจากปกติใช่ปะ มันจะเริ่มน่ากลัวขึ้นเลยทุกคน เนี่ย หน้าปกคือแบบสดใสแบบไม่มีอะไร แต่พอไปเรื่อยๆทุกคนมันมันจะน่ากลัวขึ้น เนี่ยทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน ถ้าไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้คือแบบระดับง่ายมากก่อนทุกคน อันนี้คือระดับแบบง่ายมาก ก็ปกติไม่มีอะไรมาก อันนี้เลยเนี่ย กระโดดข้ามเลยไหม นี่ สูตรโกงอะครับน้อง ใช้สูตรโกงอ่ะ เออ สูตรโกง ใช้สูตรโกงด้วย ว้าว ด่านที่เจ็ด ง่ายๆทุกคน ง่ายๆ ต่อไปมันก็จะไม่ง่ายละ ไม่ง่าย ก็คือจะน่ากลัวขึ้นอ่ะทุกคน เชื่อสิโอ้ ทุกคน เห็นไหม ท้องฟ้ามันเริ่มมืดแล้วอะ เนี่ย โอ้ยเนาะ รีบกันแท้อ้ายเฮ้ย เฮ้ย โดนลาวา โดนลาวาชิวๆ ชิวๆ เนี่ยทุกคน มันจะเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ท้องฟ้ามันเริ่มมืดเนี่ยทุกคน นี่แหละ มันจะเริ่มมืดละ นี่ไง โอ้ย น่ากลัวว่า อุ้ย หน้าปกคือแบบสดใสมาก แต่พอเข้ามาในแมปไปเรื่อยๆ คือแบบไม่ไม่สดใสละ มันไม่สดใสเลยเนี่ยทุกคน โอ้ โอ้ น่ากลัว โอ้โห บันไดใหญ่มาก ด้านหน้า ดูใบหน้าดิ อื้อหือ ใบหน้าดำมืด ตึบตื้อ อันนี้ไต่เชือก โอ้โห ผมเห็นหมัด บันไดหมัดอันยักษ์เลยทุกคน เนี่ยด้านหน้าเนี่ย ผมเห็นมันใหญ่ ใหญ่โคตรอะ โอ้ my god สีแดงเต็มเลย แล้วก็สีดำสีเทา อุ้ย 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 เหยียบ เหยียบ เหยียบเต็มตา โอ้ มันเริ่มดาร์กขึ้นเรื่อย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god เออเลอร์ เริ่มรวน ใบหน้าผมเริ่มดำมืดตื้อ ตอนนี้แขนขามันก็ช้าลง โห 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 แล้วดูใบหน้า ใบหน้า ใบหน้าคือมองไม่เห็นเลยเลย เฮ้ย เห็น เมื่อกี้เห็นเลยปะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ปะ โอ้โห เมื่อกี้ผมเจออีกตัว ผมเจอ ผมเจออีกตัวทุกคน เจอตัวเองด้วย โห ผมเจอตัวเองด้วย จากหน้าเกย์กลายเป็นหน้าไม่เกย์ อุ้ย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 มีสะดุด มีสะดุดด้วย โอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้โห ระดับยาก โอ้ my god อืมอะไรเนี่ย เต็มเลย อะไรเต็มเลยเนี่ย อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ เมื่อกี้มันคืออะไรไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆต้องไปต่อ โอ้โห อ๋อด้านล่างด้านล่างทุกคนด้านล่างด้านล่าง โอ้โห อืม โอ้โหระดับสุดขีด โอ้โหเรื่องเก่าๆ ตอนนี้มันเริ่มไม่ปกติแล้วมาเริ่ม error error สุดหลอน error สี่สองสอง in Roblox อุ้ย Oh my gosh Oh my gosh อะดิ โอ้มีอะไรครับเนี่ย โอ้ยไม่นะ ไม่นะหน้าผม เออเออ อะไรเมื่อกี้อะไร ไปไหนต่อเดี๋ยวไปไหนต่อ ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อ ทางไหนอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อลงบันได โอ้โห ท่อระบายน้ำสีเลือด โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ไม่น่ากดกระโดดเลยฉัน นี่มันอะไรหรือ โอ้โห โห โหห้องขัง ด้านในมีอะไรโห นี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงมีทางมีทางอยู่ มีทางไปต่อไปต่อ ลงบันไดไปเลย อะไรอะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ยสีดำ สีดำมันคือสีแดง สีดำมันคือสีแดงสีแดงมันคือพื้น พื้นปกติโอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 โอ้ no ห้ามเหยียบสีดำอย่าเหยียบสีดำ ห้ามเหยียบสีแดง ลงถนนด้วย ย้อนกลับ เฮ้ย เอา เกิดอะไรขึ้น แล้วกลับมาจุดเริ่มต้นแล้วเหรอเนี่ย โอ้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยผมขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนก็คือผมจะพูดติดๆขัดๆหน่อย วันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายทุกคนเจอกัน วู้ฮู้เจอกันทุกคน